ล้างหอยอยู่แล้วจ๊ะ
จ้ะ พี่ป๊อป พี่มาทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆนะ คือ พี่ขอดู หอยน้องนิ่มหน่อยอะจ๊ะคือ พี่เอเขาอนุญาตแล้วอะ
ฮะ ไม่ได้ดิ พี่เป็นผัวพี่สาวฉันนะ พี่เอเขาไม่ยอมหรอก
ถ้านิ่มไม่เชื่อเนี่ย มามา เอจ๋า
อะไร
นี่แม่พี่ดูหอย
เอ้า นางนิ่มก็ให้ไอ้ป๊อปมันดูไปสิ จะห่วงทำไมอะฮะของแค่นี้ เออไอ้ป๊อป ดูอย่างเดียวไม่ได้นะ เองน่ะต้องจับแหวกดูด้วยว่ามันสดหรือเปล่า
แหกได้ด้วยเหรอจ๊ะ ได้ยินชัดเจนแล้วนะน้องนิ่ม
จริงเหรอพี่
เอ้า ให้มันดูไปเถอะคนยิ่งรีบๆอยู่เอ้ย
เคจ้า ชัดเจนแล้วนะน้องนิ่ม
จ้ะ เขินจังเลยอ่ะ งั้น พี่ก็ รีบดูแล้วก็รีบจับละกัน ฉันยังล้างหอยไม่เสร็จ
โอโอโอเคจ้าน้องนิ่มงั้นเดี๋ยว น้องนิ่มนั่งรอตรงนั้นเลยนะแล้วก็อ้ารอพี่เลย โอ้ มันจ้าซะละเกิน เออน้องนิ่มจ๊ะ พี่เอบอกว่า ให้พี่จับได้ด้วยจ้ะ
เจ้าแม่โพทองอ้าว
เจ๊ อะ ค่าหวยพี่ฝากมาให้อ่ะ
เออขอบใจมากนี่ แล้วเองเนี่ย ให้ไอ้ป๊อปมันดูไปแล้วหรือยัง
ให้ดูแล้วเจ๊ ทั้งดู ทั้งจับ ทั้งครึ่งเลยอ่ะ พูดได้ยังจักกะจี้อยู่เลยอะเจ๊ ดีกว่าจับเองอีก ไปก่อนนะ
อะไรของมันวะ ทำไมต้องจักกะจี้ ก็เร็วๆสิ
ไอเอ๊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 
เออว่าไงเล่า
เมื่อวานไม่เห็นเอาหอยแครงมาส่งให้เลยไอเราก็รอเนาะสุดท้ายได้กินแต่หอยเชอรี่ ลืมเหรอ
เออ ลืมว่าโทษทีโทษทีเมื่อวานก็ให้ไอ้ป๊อปมันไปดูหอยนางนิ่มเนี่ยว่ายังมีอยู่หรือเปล่า ไอ้นี่ก็เงียบเลยไม่ตรงไม่เตือนกันเลย ทำให้มันคล่องแคล่วว่องไว โอ้ ลืมไปเลย ป๊อป เดี๋ยวเองเนี่ยไปขอดูหอยนางนิ่มนะว่ามันขายไปแล้ว หรือว่ามันยังมีอยู่ถ้ามันมีเนี่ยเอาสองโลไปส่งให้อีซินมันบวกกำไร โลเลยยี่สิบเข้ากระเป๋าค่าส่ง
ให้ให้ไปดูหอยน้องนิ่ม
ก็ใช่อะสิอะไร
โอเคจ้ะ ดูหอยดูหอยดูหอย
รีบไป
อ๋อจ้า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 โอเค
เออ
ดูหอย ดูหอยดูหอย เออใช่ ลืมลืมไปเลยเข้าหัวจืดเป็นห้อยแตกบ่ซ้ำ
โอ้ย ไม่รู้จักช่วยกันทำมาหากินเลยวันๆ
แล้วเอาไงเนี่ยวันนี้จะได้กินหอยไหมเนี่ย นี่ชวนบ่าวช่างซอมากินหอยที่บ้านนะเนี่ย
ได้ได้ได้แหม สมและที่ได้ฉายาอีซินกินเรียบบ่าวบ้านไหนก็เสร็จมึงหมดอะ
สายยา
ป๊อป
ฮะ
ไปเอาหอยนางนิ่มเลย
เอาหอยเลยเหรอจ๊ะ
เออ แล้วก็ฝากถามมันด้วยนะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยมาเอาหลายๆทีหลายๆครั้งได้ไหมมีแต่คนถามก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ไปถามกันเอง
ให้เอาหลายๆรอบด้วยเหรอจ๊ะ
เออจะถามย้ำทำไมเนี่ย รีบไปเอาหอย
โอเคจ้ะเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้จ้ะซินเดี๋ยวซินรอพี่ที่บ้านนะ
เดี๋ยวต่อช่างซอย
เอาหอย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  น้องนิ่มจ้าทำอะไรอยู่จ๊ะ
โอ๊ย ก็ล้างหอยเหมือนเดิมนี่แหละจ้า
อ๋อ พอดีเลยอ่ะพี่เออ่ะ บอกให้พี่มาเอาหอยที่นิ่มมาจ้ะ
อุ๊ย ดีจังเลยอ่ะพี่สาวเรานี่มันน่ารักจังเลยเนาะมีน้ำใจสุดๆไปเลยอ่ะ คราวก่อนมาทำให้อยาก แล้วก็จากไป
ใช่ไหม แล้วพี่เอยังบอกอีกนะว่า ให้มาเอาหอยนิ่มอ่ะวันละหลายๆรอบเงี้ย ไหนปะ
ได้สิจ๊ะ
งั้น มามา
เดี๋ยว พวกมึงสองตัวทำอะไรกันเนี่ย
เอ้า ก็ พี่บอกให้พี่ป๊อป มาเอาหอยหนูไม่ใช่หรอ
ฮะ
เอ้า งง งง พี่งงอะไรอ่ะ ก็คราวก่อน ก็ ทั้งดู ทั้งจับไปละ คราวเนี้ยก็บอกให้มาเอาอีกหลายๆทีไม่ใช่หรอ เนี่ย พี่เขาก็เลยมาเบิ้ล หนูยังชมอยู่เลยว่าพี่อ่ะ มีน้ำใจนะ
เดี๋ยวนะ กูบอกให้มึงมาเอาหอยแครง แต่มึงมาเอาหอย
หอยหนู พี่เอ ไอหอยแครงอ่ะหนูไม่ขายมาตั้งนานแล้ว มีแต่ไอโคตรหอยเนี่ย ที่หนูนั่งขายอยู่ทุกวันเนี่ย พี่เจอไหม
มันคนละหอยกันแล้วอีน้องโง่
ไอ้ป๊อปไอ้ผัว
โอ๊ย มึง มึง มึง
เดี๋ยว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 เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยว